เริ่มกันที่วงการฮอลลีวูดซึ่งในปีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยข่าวพีคๆที่ทำเอาแฟนหนังกุมขมับไปตามๆกัน เริ่มด้วยวิล สมิธที่ตบหน้าคริส ร็อกกลางเวทีออสการ์จากการที่ภรรยาเขาโดนล้อ สุดท้ายวิลก็ต้องออกมาขอโทษ และตอนนี้เขาเริ่มกลับเข้าโซเชียลอีกครั้ง เพราะมีผลงานล่าสุด Emancipation ที่หาดูกันได้แล้วทาง Apple ที วี Plus ต่อด้วยคดีฟ้องร้องเรื่องความรุนแรงระหว่างจอห์นนี่ เดปป์และแอมเบอร์ เฮิร์ดที่เดปป์สามารถชนะคดีไปได้ แต่น่าเสียดายที่เขาถูกถอดจาก Fantastic Beasts ภาค สาม ไปซะก่อน อีกหนึ่งข่าวกับค่ายหนัง ดี ซี ที่หลายโปรเจกต์ถูกยุบหลังวางแผนธุรกิจใหม่ซ้ำร้าย Black Adam ก็ทำรายได้ไม่เข้าเป้า แม้จะได้เจมส์กันเข้ามาเป็นหัวเรือคนใหม่ แต่สถานการณ์ก็ยังไม่สู้ดี เพราะล่าสุด เฮนรี่ คาเวลได้โบกมือลาบทซูเปอร์แมนไปเรียบร้อย ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์ในปีหน้าจะเป็นอย่างไรค่ะ ต่อกันด้วยวงการ K-POP ที่เริ่มกลับมาอีกครั้งหลังโควิด ไม่ว่าจะเป็นผลงานของศิลปินหน้าใหม่ที่กำลังมาแรง และผลงานล่าสุดของวงระดับโลก ปีนี้น้องใหม่หลายวงกำลังเป็นที่น่าจับตา แต่ที่มาแรงสุดๆ เห็นจะเป็นสาวๆ New Jeans เพราะเดบิวต์ยังไม่ถึงครึ่งปีก็สามารถคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่จากหลายเวที รวมไปถึงรางวัลแดซังจากงาน Asia Artist Awards ต่อด้วยการกลับมาพร้อมหน้าในรอบ สอง ปีของสาวๆ Blackpink กับอัลบั้ม Born Pink พร้อม เอ็ม วี สุดปัง เพลง Pink Venom กับ Shutdown และงานทัวร์คอนเสิร์ต แถมที่มาแรงไม่แพ้กันคือหนุ่มๆ บี ที เอส ที่หันมาโฟกัสงานเดี่ยว เริ่มที่ J-Hope กับอัลบั้ม Jack in the Box จินกับโซโล่แรก The Astronaut จองกุ๊กที่ขึ้นแสดงในพิธีเปิดบอลโลก และ อาร์ เอ็ม กับโซโล่อัลบั้มแรก Indigo ทางฝั่งตะวันตกเองก็ไม่น้อยหน้ากับการกลับมาของตำนานวงการเพลงที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ แบบไม่ทันตั้งตัว ไม่พูดถึงไม่ได้กับการกลับมาโชว์พลังเสียงของนักร้องตัวแม่เรียนาหลังผันตัวเป็นแม่ค้านานถึง หก ปี กับเพลงใหม่ Lift Me Up ประกอบภาพยนตร์ Black Panther Wakanda Forever ที่เธอร่วมเขียนเนื้อร้องและแสดง เอ็ม วี เพื่ออุทิศให้กับ Chadwick Boseman แถมเราจะได้เห็นเธอขึ้นแสดงในช่วงพักครึ่งของ Super Bowl ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ปีหน้า อีกหนึ่งตำนานที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ คือวง Queen กับเพลงใหม่ Face It Alone ที่นักร้องผู้ล่วงลับ Freddie Mercury ร้องเอาไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยทางวงได้ไปค้นห้องอัดจนเจอ และปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังเสียงอันทรงพลังของเฟรดดี้อีกครั้ง เป็นการระลึกถึงอีกหนึ่งตำนานที่แม้เวลาจะผ่านมาหลายปี แต่เขาก็ยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงไม่เคยเปลี่ยนค่ะ และนี่คือไฮไลท์สำคัญทั้งหมดของปีนี้ที่นำเอามาสรุปเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ